กะทิเดือดแล้วใส่ไข่มดแดงลงไปเลย มีแต่ตัว แดงเยอะ ใส่ไข่มดแดงลงไป อืม เครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะหยดน้ำตาลสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ใส่ ยอดผักเขียงลงไป น้ำเดือดแล้ว น้ำกะทิเดือดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยอดผักเขียง ยอดเขียง ยอดเขียง กินคนเดียวต้มน้อยๆพอเนาะ ยอดผักเขียงก็เก็บข้างบ้าน ดูหน้าตา น่ากินไหม มันจะมีรสชาติแบบเค็มๆหวานๆ แล้วก็ ปรุงน้ำตาลนิดหน่อยได้ออก เปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ สามรส อืม รสชาติจะออกเปรี้ยวๆจาก ตัวมดแดงเนาะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กปรุง น้ำตาลนิดหนึ่ง อืม น้ำตาลนิดนึง อู้หน้าตาก็น่ากินเหมือนกันเนาะ ถึงเขาจะมีตัวแดงๆเยอะก็ ช่วงนี้ยังแพงอยู่เนาะ ไข่มดแดง เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ต้มกะทิไข่มดแดงกับอา ยอดเขียงอ่อนๆ เรียบร้อย